หมดเลย ไอ้นั่นสีขาวสีขาวเป็นไงครับ เนี่ยเหมือนปูนขาวนี่เนี่ย ปูนขาวมันเป็นยังไงครับ ปูนขาวมันเหมือนท้องฟ้ามันที่เมฆขาวๆน่ะที่เมฆมันเป็นยังไงครับเลยตลอดตายเลย ไอ้คนโง่กับไอ้ที่ว่าอันนี้ไล่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าอย่าวิ่งไปไกลเลย มันไม่ไกลเลยมันไม่เห็นนี่ มาถามแต่ตาคุณบอดไปเลยกี่ปีแล้ว มารักษาตากันดีกว่า มันพอรักษาได้ไหม ถ้ารักษาได้ตาเดียวเท่านั้นนะ สีทั้งปวงในโลกนี่เราไม่จำเป็นจะต้องอธิบาย พอมันลืมตาขึ้นมามันรู้จักมันเอง อย่างนี้ดีกว่าเลยมั้ง เขาไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จะเอาอะไรมาแก้ไขมันจบเป็นนี่นะ มันสุดมันเป็นนี่นะ ปะทะปรมาบุคคลก็จบแค่นั้นไม่มีอะไรที่จะสอนแล้วก็เลิกกันเท่านั้น มีเหมือนกันบางทีกรรมฐานหัวจะแตกเลย นักศึกษามันถามเนี่ย คืออยากจะให้มันพ้น อยากให้มันแก้ดุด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 เสมอไอ้คนที่ถามเนี่ยนะ ไอ้คนที่ถามเนี่ย มันไปไม่ไหวนะครับ มันต้องกลับมาชนมันถึงจะได้ ต้องกลับมา เขาเห็นอย่างนั้นนี่ครับ เขาเห็นอย่างนั้น มันไม่เห็นนี่เขาก็มีปัญหาด้วยทีครับ สีขาวจริงนะมันเป็นอย่างนั้นเขาก็บอกกันเขายังไม่รู้จักอยู่นี่ อันนั้นมันเป็นไงครับแล้วก็บอกมันก็หมดอุปมาอุปไมยเลยเนี่ยหมด จะทำไงหยุดกันที ไม่เหนื่อยก็หยุดกันนี่มาถามถึงตากันตาคุณเป็นอะไรบอดมากี่ปีไหม มารักษาตากันดีกว่ารักษาได้ก็ได้รักษาไม่ได้มันบอดไปเลย ตรงนั้นเรื่องของมันจะทำไงมา อันนี้โอ้ย ผมมันคนคิด คนเดียวนี่สารพัดอย่างครับ เดี๋ยวนี้ เอาแต่สิ่งที่มันพอได้เท่านั้น มันก็เลยแค่นั้น สิ่งที่มันไม่พอได้เอาไว้นั่นเถอะไปจ้างมันเถอะของทิ้งมันมีนี่นะ ของเอามันมีเนี่ยของสอนง่ายมีสอนยากมีของที่ไม่ได้สอนมันเป็นเองมันมีในโลกนี้มันเป็นอย่างนั้นแต่จะทำมันเป็นอย่างนั้น แล้วจะบังคับมันอะไรมันนะ ดูที่พระเณรมานี่ ผมไม่เคยสอนอะไรมากมายหรอก คนที่มันจะเป็นไม่ต้องสอนมากครับ มันไปมองดูต้นไม้นี่ก็รู้จักต้นไม้ต้นนี้มันก็เหมือนคนนะ ต้นไม้ ไอ้กิ่งมันแห้งอันนี้มันก็เหมือนคนเหมือนกันนะ กิ่งนั้นมันก็แห้งเลยมันวิจัยเองมันครับเครื่องมันมีอยู่ในนี่แล้ว เราไม่ต้องสอนครับ นะ นี่อุปจิตัญญูนี่ เขาไปปล่อยไปตามป่าไม่ต้องสอนในอุปจิตัญญูนี่ครับ มันรู้มันเองเลยไม่ได้สอนมากไปเลย เราพูดกับคนอื่นถ้าเขานั่งฟังเนี่ยเขาก็ว่าสอนเขาเขาก็หยิบไป วิปจิตัญญูนั่นนะต้อง อุปมาประไมยสักหน่อยหนึ่ง ปล่อยทิ้งไม่ได้ ต้องเปรียบเทียบให้ฟังนิดหนึ่งเห็นได้ครับ จริง แต่ก่อนเราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยวันนี้เราได้คิดจริงๆก็คิดไปเรื่อยๆไปนะ เนยยะบุคคลนะ ต้องถูไถกันหนังลอกสักหน่อยนึง ขูดอันนี้พวกขูด แต่พอไปได้ครับพอไปกับเขาได้นะ อย่างนักเรียนมันสัก100 คนนะ สัก80 คนนะ มันจะเป็นที่สุดท้ายของเราไม่ตกนะเป็นคนที่80แต่ก็ช่างมันเถอะมันยังอยู่ในชั้นของเขาได้สอบได้อยู่ มันไม่นอกคิวเขาอยู่โน่นก็เอาพอไปได้กับเขา นั่นไอ้คนอื่นนั่นนะไม่รู้เรื่องคนอื่นนั่นนะ คนอื่นไม่รู้เรื่อง วันนี้จะทำอย่างนั้นนะครับ วันหลังมันก็ทำอย่างเก่าอยู่แล้ว นะ ต่อไปจะทำอย่างนี้นะครับ อยู่มาวันหลังก็ทำอยู่อย่างนั้นนะ ต่อมาอีกครูอย่าทำอย่างนี้นะครับครับด้วย นะ ครับทิ้ง ไอ้คนนี้ก็ต้องปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้เจ้าของเก่าเขาใครเป็นเจ้าของเก่าเขากรรม โยนให้เจ้าของเก่าเขาซะให้กรรมซะ ให้เขาทำของเขาซะหมดภาระเราอย่าไปยุ่งเลย ให้กรรมของเขาของเขามันเป็นอย่างนั้นให้กรรมเขาซะ ให้เจ้าของเก่าเขาดีกว่า เราอย่ามาแต่งมันเลย ไม่ใช่ของเราที่จะต้องแต่งคนนี้ต้องโยนให้ของเก่าเขา เบา มันจะนั่งเนี่ยก็ช่างมันมันจะทำอะไรก็ช่างมันเถอะ มันจะไปเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะเราก็อยู่เฉยๆเราก็ยิ้มสบายมันของเขาเราส่งให้เขาแล้วของเก่าเขาแล้วก็ให้เขาจะไปแย่งเขาขึ้นมาเลย
บุคคลประเภทนี้มีทุกสังคม
โอ้ยมันอยู่ในนั้นแล้ว
แล้วมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วย
<laughs> มันเรียนขึ้นเยอะขึ้นนั่นแหละ นั่นฉันเนี่ย คุณอย่าลืมว่าไอ้สิ่งที่มันเจริญขึ้น ทีละน้อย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  ถึงที่สุดเดี๋ยวมันจะเสื่อมลงธรรมดาของมันอย่าไปลืมมันนี้ กองทรายให้รถบรรทุกมาสิให้สาดทรายให้มันแหลมเป็นยอดธาตุยอดเจดีย์กันสิ มันแหลมจนที่สุดมันแล้วคุณยังไม่พอใจคุณจะสาดให้มันแหลมขึ้นไปคนนั้นก็ พังลงมาอย่างเก่า สาดทื่อกันมันไหลลงมาอีก สาดทื่อกันแต่มันมีเท่านั้นกำลังมันมีเท่านั้น ทรายเท่านั้นคิวมันจะสูงแค่นั้น สุดขีดมันแล้วเอาคุณอีกไม่ได้คุณยังไม่พอใจของคุณอยู่คุณจะต้องไปสาดทรายมันสูงกว่านั้นอีกมันไหลลงมาอีก ไหลลงมาคุณก็เป็นเปรตสาดทรายอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปที่ไหนหรอก มันเป็นแค่นี้ครับที่สุดมันมีอยู่นั้นถ้าเรารู้จักอย่างนี้เราก็หยุดซะทีอย่าไปสาดมันที พอแล้วถึงแค่นั้นมันพอแล้วให้มัน เรื่องมันจะเป็นไปเรื่องของโลกทุกวันนี้มันจะเป็นไปของมันของมัน ก็ให้มันเป็นไปของมันจะทำไงมันเนาะ แก้ไขเท่าที่ควรที่ เราจะแก้ไขเกินพอดีของเราจริงเราจะไปแก้ไขที่ไหนล่ะ ส่วนเบื้องต้นทำการก็แปลไป ทำไม แปลไปเปลี่ยนไป ที่สุดก็เสื่อมสลายไป นั่นคืออะไรนี่มันเป็นอย่างนี้ เราเอาเท่าที่ควรที่ เท่าที่สอนไม่ได้เราจะไปควรเนี่ยเดี๋ยวจะตกนรกด้วยกันอีกแล้ว พอควรแล้ว หรือยังไงนี่จะเอาไง ลองดูดิให้ท่านดันไปดูที่ไปแก้คนในโลกลองดูดิ ไปสาดทรายให้มันสูงกว่าประมาณมันที่สาดไปเดี๋ยวมันก็ไหลลงมา คุณจะไปสาดไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแล้ว นอกจากมันทุกทรายมาใหม่กองใหม่ถึงจะสาดขึ้น อันนี้เราก็ต้องคิดอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัว บางคนเขาก็เอามาใส่ไม่อยากสอนใครเห็นแก่ตัว ก็ทำให้เราใจมันสบายดูเราเห็นแก่ตัวจริงๆดิ นี่
เรื่องที่รักวุฒิชัง
น่านี่อันนี้มันเรื่องของคนพูด ดูจิตเราสิ เราอาศัยคนอื่นหรืออาศัยเรานี่ เราเป็นอย่างนั้นจริงไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ถูกของเขาเนี่ยถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็พูดไม่ถูกแล้วมันอยู่ที่เราแล้ว นี่ เอามาพึ่งตัวเราจะไปพึ่งคนอื่นได้เนี่ย เราทำดีอยู่เขาว่าไม่ดีก็จะทำไงเนี่ยอย่าพูดเขาก็พูดเรื่องของเขาจะทำไงเนี่ย มันเรื่องของอย่างนี้ครับ เราจะทำยังไงมันไป ไอ้ที่เราพิจารณาตัวเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาว่ามันเป็นยังไงเขาว่ามันผิด ไอ้ที่เขาว่า แล้วก็มาฟังมันผิดยังไงนี่ จริงว่ะ เราทำกันมันผิดอย่างว่าเราจะไปเถียงเขายอมผิดเลย นั้นเขาพูดถูกแล้ว เรื่องไม่ดีสักขนาดไหนก็ช่างมันเถอะ ถ้าว่ามันผิดเราก็ผิดอย่างนั้นนะนั่นนะเขาพูด ถูกแล้วอย่าไปแย่งเขาเลย ถ้าเราทำชั่วเขาว่าเราทำชั่วมันถูกของเขาเลยอย่าไปโกรธเขาที่เนี่ย ถ้าเราทำชั่วเพราะว่าเราทำดีนั่นสิอย่าไปเชื่อ อย่าไปลงดีกับเขาสิมันดีตรงไหนนี่มันดูอยู่ตรงมันดูอยู่ที่จิตใจของเรานี่ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้นะ มันยากสักหน่อยหนึ่ง ยากแก่ผู้อำนวยการสักหน่อยหนึ่ง นะ <coughs> หมายความว่า อย่างนี้นะ มีในกอนี่ในคอนะ เขาจับมาเนี่ย ไอ้คนนั้นไม่ได้ขโมยเลย ไอ้คนนี้มันได้ขโมยจริงๆ แต่เราเอามาสอบถามเราเป็นเจ้าหน้าที่ถามคุณได้ขโมยไหมเปล่าครับ คนไม่ได้ขโมยก็บอกว่าเปล่าเหมือนกัน ถามคนนี้คุณได้ขโมยไหมเปล่าครับนี่ คนขโมยก็คนไม่ขโมยมันพูดคำเดียวกันเราจะตัดสินยังไงไหม นี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นี่ นะ คนดีคนชั่วพูดคำเดียวกัน คนเชื่อคนไม่เชื่อครับคำเดียวกันทำไงไหม คุณจะไปอาศัยใครเป็นอยู่ล่ะ นอกจากอาศัยเจ้าของนี่เท่านั้นเองละ อย่าจะตัดสินยังไงคนไม่ได้รักก็จริงของเขาเขาว่าเปล่าเขา จริงคนนั้น ไอ้คนนี้ไปขโมยจริงๆก็ถามเขาก็เปล่าครับเขาไม่ได้ขโมยมันพูดคำเดียวกันนะ แล้วจะทำไงมัน สืบยากเห็นไหม จะไปเอาคำพูดในปัจจุบันนี้เป็นประมาณไม่ได้ต้องสืบ อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น การคดงอในใจของคนมันเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าเรารู้ตัวของเราเนี่ยรู้ตัวของเราดีกว่า อย่าไปเอามากสิเอาเราเท่าที่เอาได้สิ ไปสาดทรายมันเกินขนาดมันไม่ได้หรอก พังลงมาหมดเนี่ยไม่ไปที่ไหน มันมีวิธีลบ มันมีวิธีบวกมันมีวิธีคูณมีวิธีหารนะ เราก็เลือกเอาทีมันเป็นจำนวนมันนะ เราจะคูณไปเรื่อยไปเอาไว้ที่ไหน นะทำไม ดูหลักสูตรเลขเราก็ดีเถอะ มันมีวิธีคูณวิธีรวมวิธีลบวิธีแบ่ง ถ้าประชาชนเราทำตามนี้ควรแบ่งก็แบ่งควรคูณก็คูณ ควรลบก็ลบทิ้งอย่างนี้มันก็เป็นธรรมะสิ เดี๋ยวนี้มันคูณตะพึด เอาใส่ตรงไหนก็ไม่พอไม่พอมันคูณตะพึดเลย นะ เมื่อคูณตะพึดยังไงเนี่ย ไอ้ที่มันถูกลบนะมันไม่มีจะกินเลยนะ มันไปขอ ไม่ให้ไม่ให้ก็ขโมยเอาตอนนั้นเนี่ยนี่มีทำนองมันจะเป็นอย่างนี้ ผมว่าร้อนครับในการไม่ร้อนนะ ใช่แล้วให้ผมไปพูดที่ไหนผมก็ไม่เคยไปเลยนี่มันไม่เกิดประโยชน์ในเวลานี้ครับ มีเกิดประโยชน์ มาตั้งอยู่ตรงนี้ใครสนใจมาศึกษาตรงนี้จะไปพิจารณาแต่ก็ผมไม่เถียงธรรมะ โรคระบาดมันเกิดถึงบ้านนี้นะ หมอเขาจะทำไงนะ ที่มันกุ้มแล้วเขาไม่ต้องการเขาโน่นก็ไปตัดตรงโน้นฉีดยาตรงโน้นกันตรงโน้นที่มันเป็นก็มันเป็นแล้วซะก่อน อย่างเขาดับไฟกับไฟมันไหม้บ้านนึงเนี่ย มันไหม้บ้านหลังนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องไปกันโน่นก่อนไอ้ที่มันไหม้แล้วอย่า ไปทำอะไรมันมากเลยมันไหม้แล้วใช่ไหม ไอ้สิ่งที่มันเหลือมันมากกว่านี้มันมีประโยชน์กว่านี้ วิธีเขาหลับไฟเขาหลับอย่างนั้น
ส่วนมากอย่างนั้น
แต่อย่างนั้นเราก็เหมือนกันไอ้ที่มันคลุมเครือจนเกินไปเราแก้ไม่ไหวแล้วนะ มันหมดเวลา เราถอยมาอยู่อย่างเงี้ยที่มันเราทำเรานี่เป็นตัวอย่างนะ เอาเป็นตัวอย่างของเราเป็นตัวอย่างของคนด้วยเราจะทำยังไงไหมทำนี้ ให้มันเป็นธรรมะ ไม่ให้มันเป็นโลกาธิปไตยไม่ให้เป็นอัตตาธิปไตยทำให้มันเกิดธรรมะ เมื่อคนมีนิสัยมีปัจจัยมันจะมาฟังแล้วมันจะมามอง เรียกว่าคนชนิดนั้นครับ เนี่ย
มันปนเปกันไปนะฮะแต่ทุกครั้งที่ธรรมะบังเกิดขึ้นที่ใดก็เป็นประโยชน์กับโลก แล้วก็คนที่ดีใจก็ชอบกัน
นะ
แต่คนชั่วๆมันก็จะมาขวาง
มันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันก็เป็น
อันนี้เราบอกว่าโลกมันก็เป็นอย่างนั้น ทีเดียวก็พูดอย่างของท่านท่านไม่ชอบอันนั้น แต่โลกเขาว่ามันเป็นธรรมะดี แต่เราไม่เห็นกับเขาเนี่ย แต่ไม่ชอบ เราก็ไม่มีศรัทธาในธรรมะนะ พอเราไม่ชอบเนี่ย มันจะเป็นธรรมะฉันไม่รู้ที่ แต่ฉันไม่ชอบ แต่คนทางเมืองเขาไม่ชอบธรรมะอย่างนั้น เขาเอากันอยู่เราก็เห็นอยู่เขาเอากันอย่างนี้แต่เราก็ไม่มีศรัทธาเพราะเราไม่ชอบอย่างนั้น คนในยุคไหนประชันกันเถอะครับมันต้องมีอย่างนี้ มันมีเครื่องวัด ถ้าดีกันหมดทุกคนเดี๋ยวก็ใครจะชั่วล่ะ ถ้าไม่มีใครชั่วจะมีปัญหาไหม ถ้าไม่มีปัญหาจะได้แก้ปัญหาไหมไม่แก้ปัญหาจะมีปัญญาไหม ผมคิดถึงผู้อยู่วัดประพงผมคิดถึงเรื่องนี้ ผมไม่อยู่ในป่าวัดประพงนะ เป็นวัด เป็นสถานที่เขาหวงห้าม หากินของเขาผมก็มาอยู่ตรงนั้นคิดว่า เรามาอยู่ตรงนี้ให้อภัยสัตว์นะเดี๋ยวผู้คนจะอยู่กันสบายมาอยู่ปุ๊บผมคิดนะ พอมาอยู่ปุ๊บก็ไปซะแล้วอ้าว เรานึกว่าดีมันไม่ดีซะแล้วเลย โอ้ท่านมาอยู่ทำไมที่นี่ ท่านมารักษาป่าทำไมท่านบวชท่านรักษาต้นไม้หรือท่านมารักษาศีล บวชละมาแล้วแต่มาอยู่อย่างนั้นมันหวงต้นไม้ไปทำไม ผมก็ฟัง สัตว์สาราสิงกระแตกระรอกมันก็มีสงสารมันมายิงโยมจะทำเลย คุณจะเลี้ยงมันเหรอ สัตว์ป่าไม่ใช่เหรอเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องของพระหรอก นะทำไง จะทำไงผมบอกอ้าว อยู่มันนี่จนมันหมดความรู้ต่างๆตรงนี้วัดประพงเนี่ยไม่ตรงนี้มัน จะสร้างกำแพงขึ้นให้มันรอบตรงนี้ละมันจะเป็นไงไหม อยู่มันก็กวนตลอดเวลา ครับเนี่ยทั้งเรามุ่งดีทั้งนั้น ยังอีกชนิดย่อยๆไปกว่านี้อีกกระแตกับสุนัข ถ้าเห็นเนี่ยมันอาฆาตกันครับมันวิ่งกัดเลย ผมก็ทำอยู่ในนั้นกระแตก็มาหลายมันคุ้นมันเชื่องก็มา สุนัขก็มามันก็มาตะครุบกระแตขึ้นนี่ ผมก็ไม่สบายเลย สุนัขไม่ต้องให้มันเข้าวัดดีกว่านะมันมาตัดกระแตเรานะ คิดอย่างนี้มันก็คว้างตลอดเวลา เมื่อเห็นแต่กระแตตรงนั้นก็ตะครุบตายกัดตายเขาก็ไม่สบายใจแม่สงสารเนี่ย ทำไปทำไป อันนี้เราคิดผิดมาหลายเดือนเหมือนกันด้วย นะ คิดผิดหลายเดือนมันธรรมชาติของมันนะ ถ้าสุนัขหนีกระแตมันโง่ แน่ ถ้าสุนัขอยู่กระแตมันฉลาด เห็นไหม น่ะลองดูสิ มันทำให้มันมีปัญญาขึ้นมันทำมีความระวังขึ้น ไอ้ความผิดเหมือนกันมันมีมันดีนะ มันเป็นคู่เคียงกับไอ้การที่ถูกแล้วทำงี้ผิดหรือถูกเนาะ มันจะคิด เราทำตรงนี้มันไม่ช่างไม่ตัดตรงนี้สั้นหรือยาวเนาะมันต้องมาวัดกันครับ อันยาวมันก็มีอันสั้นเป็นอาจารย์ อันสั้นก็มียาวเป็นอาจารย์นี่มันคู่กันไปอย่างนี้ อ๋อโลกมันอย่างนี้เองนะ ทุกวันนี้ผมก็เลยปล่อยมันกระแตกับสุนัขมันกวนกันอย่างนั้นแหละก็ตามธรรมชาติมัน ขนาดนี้กระแตก็ไม่หมดครับมันฉลาดตัวเก่าเลย ยิ่งมีกระแตฉลาดทั้งนั้นน้อยมันก็ฉลาดอย่างนี้ เนี่ย มันเป็นเพราะเราเลยนะ เราจะไปห้ามสุนัขไม่กัดกระแต ห้ามไม่คนมาว่า ก็เขาเห็นอย่างนั้นเขาก็ต้องว่าของเขาอย่างนั้น ผมจึงตั้งอย่างนั้น ต้องอยู่มันนี่แน่นอนตรงนี้ไม่หนีมันนะที่นี่อยู่ตรงนี้ละ มันควรอยู่ตรงนี้นะมันจะไม่ควรอยู่ตรงนี้นะ ทำอยู่ตรงนั้นเนี่ยวัดประคงอยู่ตรงนี้ บางทีป่วยไข้คนจะตายมันถูกติดนี้ว่าอยู่คนเดียวเขาก็อยู่นะ เด็กเป็นไงนะ เพราะว่าเราจะเอาป่าเราจะเอาจริงไหม อยู่ตรงนั้นให้มันเห็นเนี่ย นะ ถ้าเรามีกำลังมากแต่คนนั้นกำลังมันก็น้อย ทำไมมันน้อยเพราะเรามีกำลังมากกว่ามันก็น้อยเอง ถึงไม่มีกำลังอย่างเก่ามันก็น้อยพอเรามันมากขึ้น เดี๋ยวนี้มันก็ถอยกัน อยู่ เป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ต้องสนใจมันมากมาย เอาสิ่งที่เราพอทำได้ นะไม่ต้องทำให้มันทุกข์ครับ ถ้าทำใจทุกข์เมื่อใดท่านผิดเลยผมก็ผิด เพราะปฏิบัติไม่ให้มีทุกข์ทำไมให้ทุกข์เกิดกับใจเราได้ นี่เรามันผิดอยู่แล้ว ไอ้คนนั้นพูดไม่ฟังเราก็เสียใจ เป็นทุกข์เราผิดนี่ครับ เราปฏิบัติเพื่อไม่เอาทุกข์ให้ทุกข์เกิดได้ทำไมไม่รู้อันนั้นน่ะ เรามันผิดเยอะครับลองดูสิ อย่าไปคั่วหาปณิพานไปดูตรงนี้แหละ เอาชนะมันตรงไหนแล้วลองดูสิครับตรงนี้น่ะลองดูสิ ใครไม่อยากจะอย่างคนที่มีเมตตาสัตว์เอาสิ แม่ปลาก็ไม่ฆ่าสัตว์ก็ไม่ฆ่าจะทำไงนะเมตตานี่นะ เห็นเขาไปขายของตลาดนะ เอาสัตว์เล็กๆน้อยๆไปขายของตลาดเนาะไม่สบายใจไม่จะหาเงินมาซื้อของในตลาดมันไปปล่อยหมดสัตว์นี่ พอไหม จะหาเงินมาพอไหมไปซื้อในตลาด สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาจับมาฆ่ากันน่ะเราสงสารมันก็อุตส่าห์ไปหาเงินมาซื้อสัตว์ไปปล่อยนี่ให้มันหมดตลาด ตลาดเมืองอุบลนี่หมดแล้วตลาดโคราชตลาดที่ไหนไปซื้อให้หมดมันจะไปไหวไหม นี่นะเรามีเมตตาเจนนี่คือเมตตาตกเหวแล้วนี่ เห็นไหม ถ้าเรามีเมตตาก็ปล่อยให้กรรมเขาสิเราก็พูดของเราไป